นี่มันเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนี่
วันแรกที่ปะทะกันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกป๋านี่แกอายุอะไร
เฉียด60แล้วตอนนี้
ยังออกรบอยู่
โอ้โห
59 ยังออกรบ
โอ้โหป๋า
นึกว่ามีแต่แบบรุ่น
สุดๆโอ้โห
ไม่รุ่นน่ะ
อันนี้รุ่นเดอะเลย
นี่ทหารพรานโอ้แสดงว่าทหารพรานนี่เขารบกันยัน50-60เลยนะ
เฮ้ยประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญมากนะทหารพราน
ใช่
จริง
เนี่ยสุดยอด
นี่ค่ายปักธงชัยคุณผู้ชมฮะ
เออ
ปังหวนหรือว่า
โอ้โห
นายไพรอนันต์ลิลันครับวัย59มาบอกเล่าวีรกรรมให้นักข่าวฟังอย่างภาคภูมิใจเลยตอนนี้เขาร่วมรบกับทหารแล้วก็ตรึงกำลังกับฝั่งกัมพูชายังดุเดือดเมื่อวันแรกของการปะทะ ป๋าหงวนเล่าให้ฟังว่าป๋าเข้ารับราชการตั้งแต่18แล้วนะตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โอ้จนตอนนี้59เนี่ยนะ
ใช่ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้ว เหนืออีสานตะวันตกไปมาหมดตั้งแต่ปี 2025 และยังปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงปัจจุบันแล้วมองว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาคุ้มป๋าละ
ภูมิใจครับดีใจเพราะยังไง ภูมะเขือก็ดินเราครับเป็นพื้นดินของเราเป็นเขาลูกนั้นเป็นของเรา มันเทือกยาวไปเฉยตรงผ่ากลางฝั่งนู้นจะเป็นหน้าผาลงลึกก็เป็นของเขา เพียงจังหวะปี54มันอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คุยกันตลอดถ้ามีโอกาสยิงกันนี่ นายเขาต้องให้เอาคืนให้ได้ก็ภูมิใจครับที่ได้คืนครับ